มาชมคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เอส วี City ค่ะ เข้ามาค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะคะ
สำหรับห้องนี้นะคะ ขนาดห้อง เก้าสิบหกจุดหนึ่งสอง ตารางเมตรนะคะ วิวเลยนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ อยู่ชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ระดับเราแล้วนะคะ ต้องเกินกว่าชั้นที่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะะดูวิวรอบๆนะคะะมามุมนี้นิดนึง กั้นไว้เป็นห้องทำงานนะคะ มีแสงแดดลอดเข้ามานะคะ เพื่อเพิ่มความสุขสวยในชีวิตนะคะะเราตรงมากันที่ครัวกันเลยนะคะ ครัว ครัวเบาๆแต่ใช้ได้จริงนะคะนะกลิ่นอายยุค เก้าสิบ ก็มานะเห็นไหมสำหรับห้องนี้นะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำหนึ่งนะคะ ห้องน้ำหนึ่ง เราตรงไปมาอีกซ้ายมือนะคะ ห้องนอนลูกค่ะ มโนค่ะ เราจะต้องมีลูกห้องนอนแบบนี้เท่านั้นนะคะ มีวิวนะคะ วิวแม่น้ำ เอ่อ หน้าต่างหนึ่งบานค่ะ อ่า เรามาดูห้องคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ เปิดมาเจอหน้าต่าง เอ้ย ไม่หน้าต่างสิ หน้าต่างสิ <laughs> หน้าต่างสองบานเธอ ริมแม่น้ำเลยเห็นไหม มีวิวด้วย วิวสะพานอะไรอะเธอ บอกฉันหน่อยสิ สะพานอะไรอะอ่ะ แต่วิวดีแล้วกัน อ่ะ นะ มาดูห้องน้ำ เออ master bedroom ต้องมีอ่างอาบน้ำนะจ๊ะ ถ้าไม่อ่างอาบน้ำไม่ใช่ master bedroom นะจ๊ะ อ่ะ ดูรอบๆ หันไปดูวิวอีกรอบนึง วิว วิวของบานนี้ โอเค มา เดินตรงไป ห้องนี้นะจ๊ะเธอ เพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตรนะจ๊ะเธอ คอนโดไซส์อื่นนะ ถ้าใหม่ๆนะ สูงไม่เท่านี้นะ อันนี้โปร่งโล่งสบายนะจ๊ะ มา ให้เรามาดูมุมตรงหน้าประตูนิดนึง
ตรงนี้ตรงนี้เก็บรองเท้าได้นะคะ รองเท้าเราจะไม่เลอะเทอะนะคะชึบที่เก็บรองเท้านะคะ ที่เก็บของเยอะแยะเลยนะคะ ในที่นี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทร ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ หก แปด สอง เก้า ห้า นะคะ นัดชมได้นะคะ เอส วี City พระรามสามค่ะ สวัสดีค่ะ